กบกบได้กบครับ กบครับ กบกบกบครับ เอาเฮ้อ กัดไม่ทันตั้งตัวเลย นี่ครับ นะ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีดำตาแดง อ้วนตุบเลย โอ้โห กัดไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ เอาฝากผลงานไว้ด้วย ครับโอ้ยดิ้นใหญ่ กบกินกบ เหยื่อที่ใช้ นะครับ น้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีดำตาแดง ราคา หกสิบเก้า บาท ถ้าสองตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ฝากผลงานไว้ด้วยครับ